อาการเป็นไงคะ
มันโดดอะไรไม่รู้ทุกอย่างครับมันคิดว่ามันเห็นกบ
เห็นเห็นเห็ดดอกใหญ่ก็เลยจอดเก็บหรือเปล่า
สงสัย อะไรมีเห็ดเหรอ มีเห็ด
มีเห็ด
มีกบ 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 กบภูเขา
เห็ดดอกเบ้อเร่อเลย
โดดจังเลย ตอนนี้ยังมีทาง
เออมีทางบ่จ้ะได้บ่จ้าป้าขอเบิ่งแหน่ได้บ่ป้าเพิ่นคือได้หลายแท้เฮาเฮาคือได้ส่ำนี้ อันนี้กินได้บ่จ้าเห็ดหนูเก็บมานี่กินได้บ่
เห็ดขมเห็ดขม
อันนั้นกินได้หรือเปล่าที่เก็บไว้อะ
เห็ดผึ่งขมอ่ะ
ได้
อุ้ยโอ้โห ได้เป็นกระตาห้องหนูกินได้แม่นบ่
อันนี้กินได้อันนี้มัน
โอ้มีแต่ไข่คือกัน
อันอันก้อนขาวๆนี่เห็ดอีหยังจ้ะ
มันต้องส่วนด้วย เห็ดละโงก
นั่น เห็ดละโงก
เฮ็ดละโงกหลังไข่ๆมันก็เฮ็ดละโงก
อันไหน
บ่เสียหนูว่าหั่นน่ะ
นี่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 ดอก
ว่ามันกินบ่ได้มันเป็นก้อน
อยู่ใส่มันหลาย
โยม
ฮะ
นี่ดอกหนึงนี่มาเก็บ
ดอกตี
เนี่ยดอกเห็ดอีหลีเนี่ย
ดอกตี ดอกตีลังกาติ
บ่ดอกเห็ดอีหลีเนี่ย